สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ สัปดาห์หน้า จะ เริ่มปีพุทธศักราชใหม่คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประวัติของวันขึ้นปีใหม่มาฝากนะคะ ว่า วันขึ้นปีใหม่เนี่ยสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
วันขึ้นต้นปีหรือวันปีใหม่หนึ่งมกราคมเป็นวันนักขัตฤกษ์ที่สำคัญวันหนึ่งของไทย ด้วยเป็นวันแรกของปี วันนักขัตฤกษ์ต่างๆที่กำหนดขึ้นมักจะกำหนดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ในวันขึ้นปีใหม่ประชาชนทุกชาติทุกภาษา จะมีประเพณีจัดงานรื่นเริงเป็นการฉลองกัน ชาติแรกที่จัดพิธีวันปีใหม่คือพวกแบบิโลน ได้จัดพิธีขึ้น เรียกว่า แซกมัก ธรรมเนียมไทยแต่เดิมมาก่อนวันขึ้นปีใหม่ ชาวบ้านจะปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาดและตกแต่งให้สวยงามตามกำลังความ สามารถ ในวันปีใหม่จะมีการทำบุญตักบาตรผู้น้อยก็นิยมไปรดน้ำผู้ใหญ่ จัดหาผ้านุ่งผ้าห่มข้าวของเครื่องใช้ตามสมควรนำไปมอบแก่บุคคลที่ตนเคารพนับถือเพื่อขอศีลขอพร และประเพณีใหม่ที่เข้ามาในหมู่คนไทยในโอกาสนี้คือการส่งบัตรอวยพร การส่งของขวัญระหว่างเพื่อนฝูง ญาติมิตรที่สนิทสนม เพื่อเป็นการแสดงออกแห่งไมตรีจิตระหว่างกัน การกำหนดวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานั้นเริ่มยึดถือจารีตประเพณีของไทยมาแต่โบราณ คือได้ถือเดือนอ้ายเป็นต้นปี ซึ่งเป็นการยึดถือที่สอดคล้องกับคติแห่งพุทธศาสนา ซึ่งอนุโลมตามถิ่นฐานและฤดูกาลของการเพาะปลูก เพราะไทยในสมัยก่อนโน้นเริ่มทำการเพาะปลูกราวเดือนอ้ายเป็นเดือนต้นของปี จึงได้ถือหนึ่งค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาปรากฏหลักฐานว่ามีการทำพิธีวันขึ้นปีใหม่กันในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้ายซึ่งจะตกในราวเดือนพฤศจิกายน ในวันนั้นจะมีการตามประทีปโคมไฟในพระราชวังบ้านข้าราชการและพ่อค้าประชาชนทั่วไป พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงอธิบายเกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่ไว้ว่า ธีนับปีใหม่ของไทยเราตั้งแต่โบราณนั้นได้ถือเดือนอ้ายแรมหนึ่งค่ำเป็นวันขึ้นต้นปี ฤดูหนาวเป็นเวลาพ้นจากมืดฝนและสว่างขึ้นเปรียบเหมือนเวลาเช้า คนโบราณจึงถือเป็นต้นปี ฤดูร้อนเวลาสว่างร้อนเหมือนกลางวันคนโบราณจึงถือเป็นปลายปี เหตุนี้จึงนับเดือนหนึ่งมาตั้งแต่เดือนอ้ายและแต่ก่อนโบราณนับเอาข้างแรมเป็นต้นเดือนจึงนับเอาแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้ายเป็นวันปีใหม่ ต่อมาเมื่อมีการย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนา ฤดูกาลไม่ตรงกับถิ่นเดิม ประกอบกับการรับอิทธิพลของพวกพราหมณ์จากอินเดียที่แพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยจึงได้เปลี่ยนการขึ้นปีใหม่มาเป็นเดือนห้า ในระยะที่เริ่มใช้เดือนห้าเป็นวันขึ้นปีใหม่ได้ยึดถือทางจันทรคติและสุริยคติ จึงมีการขึ้นปีใหม่สองครั้งคือครั้งแรกถือวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ครั้งที่สองถือวันสงกรานต์ ซึ่งการยึดถือเช่นนี้ ทำให้วันเลื่อนไปมาไม่แน่นอน วันขึ้นปีใหม่ไม่แน่นอนเช่นนี้ทำให้ประสบความยุ่งยาก กิจการที่จะดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วกลับล่าช้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชดำริว่า วิธีนับเดือนปีอย่างดีที่สุดนั้นควรจะประกอบด้วยเหตุผลอันควรสามประการคือ หนึ่ง ให้ถูกต้องใกล้ชิดกับฤดูกาล สอง ประมาณอันเสมอไม่มากไม่น้อยกว่ากันนัก สาม ให้คนทั้งปวงรู้ได้ง่ายทั่วไป และเมื่อยึดถือทางสุริยคติจึงควรถือเอาวันที่หนึ่งของเดือนนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ ประกอบกับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นั้น วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าตรงกับวันที่หนึ่งเมษายน จึงทรงประกาศพระบรมราชโองการเปลี่ยนแปลงการใช้ศักราชของทางราชการเสียใหม่ ทรงตราเป็นพระราชบัญญัติประกาศให้ใช้วันอย่างใหม่รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยแปด โดยเริ่มนับวันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมา ส่วนวันสงกรานต์นั้นก็ยังคงยึดถือเป็นวันนักขัตฤกษ์วันหนึ่งของไทยจนปัจจุบัน การกำหนดปีนั้นมีคติอยู่สองอย่าง ทางจันทรคติอย่างหนึ่งและทางสุริยคติอย่างหนึ่ง คติทั้งสองอย่างนี้ก็ยังเหลื่อมล้ำกันบ้างตามระยะเวลาที่ดวงดาวหมุนกันไป และการกำหนดวันต้นปีตามเกณฑ์สุริยคตินั้นอาศัยหลักสองประการคือ หนึ่ง หลักอายนะ คือกำหนดเอาวันที่ดวงอาทิตย์โคจรห่างจากเส้นศูนย์สูตรมากที่สุด ระยะนี้จะตกอยู่ราววันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ซึ่งเป็นฤดูหนาว สอง หลักวิสุวัต คือกำหนดเอาวันที่ดวงอาทิตย์เข้าใกล้เส้นศูนย์สูตรมากที่สุด ระยะนี้จะตกอยู่ราววันที่ ยี่สิบ มีนาคม ซึ่งเป็นฤดูร้อน ตามหลักทั้งสองประการนี้ ไทยเราได้ใช้หลักอายนะมาก่อน คือการกำหนดเดือนอ้ายเป็นเดือนที่หนึ่ง เป็นวันขึ้นปีใหม่มาแต่เดิม สำหรับประเทศที่เจริญแล้วและยึดถือตามหลักสากล ทางราชการจะยึดถือวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ การที่นิยมใช้วันที่หนึ่งมกราคมมิได้เกี่ยวข้องกับลัทธิศาสนา จารีตประเพณี หรือการเมืองของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นการคำนวณโดยหลักวิชาการทางดาราศาสตร์ และนิยมใช้กันมาเป็นเวลากว่า สองพัน ปี การกำหนดวันที่หนึ่งมกราคมดังกล่าว ได้ยึดถือมาก่อนพระเยซูเกิด สี่สิบหก ปีมาแล้ว ในประเทศอื่นๆ เช่น จีน หรือญี่ปุ่น แม้ประชาชนจะนิยมทำพิธีตรุษในเดือนสาม หรือเดือนใดเดือนหนึ่งก็ตาม แต่ส่วนราชการก็ยังยึดถือวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ รัฐบาลในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาว่า เดิมประเทศไทยเราได้เคยยึดถือเดือนอ้ายเป็นต้นปีมาแล้ว การอนุโลมตามจารีตประเพณีของไทยเราตั้งแต่โบราณนั้นก็เป็นการเข้าระดับสากล ซึ่งทำให้สะดวกในการติดต่อกับประเทศต่างๆ และประเทศไทยได้นับตามสุริยคติ ซึ่งเป็นวิธีนับเดือนปีที่ถูกต้อง และเป็นที่นิยมใช้กันทั่วไป ดังนั้น รัฐบาลจึงได้ประกาศให้ใช้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยเริ่มใช้ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ดังประกาศในพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ความตอนหนึ่งว่า เมื่อประเทศไทยได้นิยมถือสุริยคติตามอย่างนานาประเทศแล้ว ก็เป็นการสมควรอย่างยิ่ง ที่จะใช้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นต้นปี เหมือนอย่างประเทศทั้งหลาย เพราะวันที่หนึ่งมกราคมก็ใกล้เคียงกับวันแรมหนึ่งค่ำของไทย และเป็นการใช้ฤดูหนาวเริ่มต้นปี การใช้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ จะเป็นการสอดคล้องต้องตามจารีตประเพณีโบราณของไทย ต้องตามคติแห่งพระบวรพุทธศาสนา และได้ระดับกับนานาประเทศทั้งมวล อันหนึ่ง ได้มีพระบรมราชโองการให้ตราพระราชบัญญัติปีปฏิทิน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยคำแนะนำและยินยอมของสภาผู้แทนราษฎร และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และพระราชบัญญัตินั้นก็เป็นอันใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสาม เป็นอันว่าทางรัฐนั้นได้ใช้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันเริ่มปีใหม่แล้ว จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมวงศานุวงศ์ คณะสงฆ์ และอาณาประชาราษฎร์ทั้งมวล นิยมถือวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ ให้ถือเป็นจารีตประเพณีของชาติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอให้ปีใหม่วันเริ่มขึ้นในวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี้ จงเป็นเวลารุ่งอรุณแห่งชีวิต ให้ชาติไทยได้รับความเจริญและก้าวหน้า ขึ้นสู่ความรุ่งโรจน์ใหญ่หลวง ให้อาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทั่วกันเทอญ ดังนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เริ่มวันที่หนึ่งเมษายน และสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม คงมีเพียงเก้าเดือน และเริ่มใช้เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นต้นมาจนปัจจุบัน
เอาละค่ะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากอะไรมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าสิ่งที่ควรปฏิบัติ ในวันปีใหม่นั้น โบราณโบราณเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้บ๊ายบายค่ะ